ครับ สวัสดีครับ อ่า คลิปนี้เป็นลาวสตาร์นะครับ ของวันที่หกนะครับ ผมให้เลขวิ่ง อ่า ให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็ห้านะครับ รองคือสี่กับหกครับ ของวันนี้นะครับ <laughs> ครับ แล้วก็ชุดเจาะ อ่า วันนี้ดูสึกว่าเลขมันจะเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เอาไปเลือกๆเอาแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ชุดเจาะนะครับ อ่า อันนี้ชุดกัน กันมันจะเยอะไปเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะชอบนะครับ เอาไปเลือกๆเอานะครับ ครับ ชุดเจาะก็มี สามห้า อ่า สามสี่ สามหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดหก แล้วก็ สี่ห้า สี่หก นะครับ ชุดเจาะ ชุดกัน เห็นปะครับ ชุดกัน ชุดกันก็มี สามหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ แล้วก็ สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ แล้วก็ หกหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ นะครับ ครับ เราก็จะไปต่อกันเลยนะครับ อ่า ลาว อ่า ลาวสามัคคีนะครับ ของคืนนี้ ครับ ลาวสามัคคีของคืนนี้ก็เช่นกันครับ ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ สาม กับ ห้า นะครับ ของคืนนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า เจาะ อ่า นี่นะครับ ชุดเจาะนะครับ ชุดกันนะครับ เจาะก็มี สามสอง สามหก สามเก้า แล้วก็ ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า หนึ่งแปด ศูนย์แปด หนึ่งสอง แล้วก็ สามแปด ห้าแปด หนึ่งหก ครับ อ่า ลาวสามัคคีนะครับ ครับ เดี๋ยวขอเวลาท้ายคลิปสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อย้อนกลับไป อ่า ลาวสามัคคี ลาว อ่า ลาวสตาร์เมื่อวานนี้นะครับ ย้อนไปผลการออกนะครับ อ่า เมื่อวานนี้ผมให้วิ่งรูดเอาไว้ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ หก รองคือ หนึ่ง กับ สาม ก็เข้าตัวรองนะครับ คือ หนึ่ง อ่า ชุดเจาะก็เข้า เก้าหนึ่ง นะครับ นี่ครับ เก้าหนึ่ง นะครับ นี่ครับ เก้าหนึ่ง นะครับ อ่า ชุดกันไม่เข้านะครับ อ่า แล้วก็เราก็ไปต่อ อ่า นี่ครับ ลาวสามัคคีก็เช่นกันครับ ลาวสามัคคีเมื่อคืนนี้ อือหือ ลุ้น <laughs> ไม่รู้ เอฟ ซี เป็นไงกันบ้างครับ ก็ให้ตัววิ่งตัวรูดเอาไว้ก็คือ เก้า ศูนย์กับ เก้า รองคือ สอง ก็เข้าหมดแหละครับ <laughs> เข้าทั้งตัว <laughs> เข้าทั้งตัว ตัวรูด ตัว ตัววิ่ง ตัวรองนะครับ สรุป สองตัว อ่า ชุดเจาะก็เข้า เก้าหก นี่นะครับ นี่ นี่ครับ อ่า แหม สอง ก็นี่ <laughs> ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ครับ อ่า ก็ อ่า นี่นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ อืม โทรศัพท์ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยมันมัวมัวครับ อืม ครับให้ไงก็เดี๋ยวบ่ายนี้คืนนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เฮงๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ